สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์เนี้ยผมว่าจะว่าฮามันก็ฮานะหรือว่าเป็นคอนเทนต์ที่คิดว่าแหวกแนวมากๆคือ เราจะรู้ได้ไงว่าลูกน้องเนี่ยเคารพเราจริงๆเพราะว่าบารมีของเราอะนะ แบบลูกพี่นะครับ หรือเป็นเพราะว่ากลัวเรานะครับกลัว เราจะประเมินหรือไล่ออกหรืออะไรก็ตามแต่อย่างเงี้ย ผมว่าเรื่องเนี้ย ถ้าระดับหัวหน้าหรือเจ้าของหลายๆคนเนี่ย โดยเฉพาะลูกทายาทนะ คุณไม่น่าจะรู้ตัวนะเพราะว่า คุณเห็นมาตลอดว่าลูกน้องเขาเคารพหรือว่าเขา หวัดดียกมือไหว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆแล้วอ่ะ หลังเวลางานหรือตอนคุณไม่อยู่อ่ะคุณรู้หรือเปล่าว่ามันเคารพคุณจริงๆไหม อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเห็นเจอกันแล้วเด็กมันเลียคุณอย่างเดียวอ่ะจนคุณรู้สึกว่าเด็กมันเคารพคุณอยู่แล้วอ่ะจริงๆมันไม่ใช่นะครับหรือว่าในห้องประชุมเนี่ยคุณรู้สึกว่าลูกน้องมันไม่ค่อยหือค่อยอือไม่ได้เถียงอะไรเราเท่าไหร่อย่างเงี้ย น่าจะเคารพเราหรือเปล่านะ ตรงๆเลยนะครับคุณกำลังเข้าใจผิดอย่างแรงเลยนะครับคือผมจะบอกว่าแม้กระทั่งคุณไม่ได้ไปตวาดด่าหรือว่าขึ้นกูมึงไปขู่ไล่ออกแล้วลูกน้องมันจะเคารพอันนี้ไม่ใช่นะ แต่ว่ามันต้องสร้างจากอะไรบางอย่างแหละซึ่งผมว่ามันต้องเป็นความเป็นลูกพี่จริงๆอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องความจริงใจหรือเปล่านะครับหรือว่าการเก่งจริงๆทำให้ลูกน้องเคารพได้จริงผมแนะนำให้ดูเรื่องแบบพวกโค้ชฟุตบอลดังๆก็ได้ ทำไมโค้ชที่เป็นนักบอลมาก่อนอย่างล่าสุดเนี่ยชื่อไมเคิลคาริกเนี่ย เขามาคุมแมนยูแบบรักษาการแล้วดันเจอแมนซิตี้อย่างเงี้ย เด็กแม่งเล่นกันลืมตายทุกคนวิ่งกันทุกคนแบบขยันไล่บอล แต่ไอ้โค้ชคนเก่าเนี่ยดีกรีเยอะกว่านะประสบการณ์สูงกว่าเด็กแม่งเล่นแบบไม่เอาอะไรสังกะตายอย่างเงี้ยไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันคือบารมีบางอย่างที่มองไม่เห็นหรือว่าความเคารพนะครับ เรามาดูครับว่า อะไรที่ผมพูดในภาพรวมเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าลูกน้องเขาเคารพจริงหรือว่าเป็นเพราะความกลัวอย่างเดียวเป็นเพราะคุณไปขู่จะไล่ออกอะไรแบบเนี้ยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับกับการ ผลักดันหรือว่าพาโดยเฉพาะทีมขายนะที่จำเป็นต้องได้เรื่องการเคารพมากๆเนี่ย เพราะว่าทีมขายเนี่ย turnover rate ก็คืออัตราการลาออกเนี่ยส่วนใหญ่หลายๆองค์กรก็คือจะสูงที่สุดนะครับเราไม่อยากให้มันเกิด วัฒนธรรมองค์กรที่แย่เนี่ยต้องมาดูว่าเราเนี่ยน่าเคารพจริงไหมนะอันนี้อยากจะให้ผู้จัดการหรือหัวหน้าเนี่ยมองตัวเองทุกขั้นตอนนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ให้ดูตอนคุณไม่อยู่ คุณควรจะหาสปายสักคนนึงนะหาเด็กเด็กซื้อโอเลี้ยงอ่ะที่มันไว้ใจได้หรือว่าไอ้พวกขุนพยัคฆ์พเยอแต่มันจะมีคนประเภทนี้นะที่มันจะพร้อมจะเป็น นกรู้อ่ะชอบเอาข่าวร้ายไอ้พวกนี้แม่งชอบชอบเอาข่าวร้ายมาบอกคุณนะครับ วิธีดูก็คือว่าถ้าเกิดคุณไม่อยู่เนี่ย วินัยเด็กก็ หย่อนยานอ่ะต้องบอกว่าคุณไม่อยู่ปุ๊บก็ไม่ค่อยทำนั่นแหละ กลับบ้านก็อาจจะเร็วเลยอย่างเงี้ยตีปีกพึบพับนะครับเริงร่าเกินปกติยิ่งสายขายมันจะมาเริงร่าเหมือนไอ้แผนก เอช อาร์ แผนกอื่นที่มันอยู่โต๊ะทุกวันก็ไม่ใช่ใช่ป่ะ แต่แผนกเซลล์มันต้องเป็นแผนกที่แบบต่อให้เราไม่อยู่อะเซลล์มันก็ต้องทำตามหน้าที่ใช่ไหมต้องไปหาลูกค้า แต่ถ้าแบบโอ้โหลูกน้องตีปีกพึบพับนั่งว่างๆในออฟฟิศเฮฮาเหมือนหลุดพ้นจากคุกจากนรกอย่างเงี้ยแสดงว่าไอ้อยู่ต่อหน้าเนี่ยมันทำเพราะมันถูกบังคับนะครับไม่ได้ทำเพราะว่า ความเคารพจากเราจริงๆนะครับซึ่งในการที่จะดูการขายเนี่ยให้ดูว่าสมมติเซลล์ออกทริปแล้วกันเซลล์ที่เขาเรียก field sales อะที่ต้องทำงานบินเดี่ยวอะ ถ้าเซลล์มันขี้เกียจผลงานไม่ค่อยมีหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็บอกตรงนะครับ เขาทำเฉพาะตอนคุณขู่หรือคุณสั่งนะครับเขาไม่ได้เกรงใจนะครับจากบารมีของเราเลยนะครับดังนั้นคุณต้องลองมาปรับที่ตัวเราว่าเพราะอะไรลูกน้องมันถึงไม่เชื่อเราเนาะก็ต้องไปปรับตามนี้นะครับวิธีง่ายๆก็คือให้ไปคุมงานตอนที่เด็กมันเริ่มหย่อนยานนั่นแหละคือไปคุมงานไปคุมคนไปทำให้ดูไปสร้างบารมีใหม่ด้วยความจริงใจนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากแหละแต่ว่าไปลงมือทำให้ดูทำไปสักพักเด็กมันจะรู้ตัวเองว่า มันก็จะต้องทำเพื่อให้คุณเนี่ยเคารพนะครับเพื่อให้คุณเคารพมันด้วยแล้วก็มันก็เคารพเราอยู่แล้วเพราะว่าเราทำให้ดูนะครับต่อมาเรื่องที่สองเนี่ยให้ดูตอนวิกฤตนะครับดูยังไงก็คือว่า ถ้าเกิดมันมีเรื่องอ่ะอย่างดีลมีปัญหาเนี่ย คนที่มันกลัวคุณเนี่ยมันจะไม่กล้ามาปรึกษาคุณนั่นนะครับกลัวโดนด่า นะครับ แล้วผลเสียที่ร้ายแรงกว่านั้นคือเรื่องเล็กอ่ะบางทีเรื่องไม่ได้มีอะไรแต่มันกลัวโดนคุณด่าเพราะว่าคุณไปขู่มันเยอะอย่างเงี้ยคุณไม่กล้าไม่เปิดโอกาสให้มันทำผิดอ่ะ มันก็ กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้ก็มีนะครับคือบางทีมาบอกเราอ่ะเราก็แก้ปัญหาแป๊บเดียวก็เสร็จอย่างเงี้ย มันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับซึ่งเราก็ จะ แย่เลยอ่ะมันจะต้องทำให้เด็กเนี่ยเป็นคนกล้าที่จะมาบอกคุณตรงๆได้คือเรื่องนี้คุณจะต้องสอนแล้วคุณจะต้องกำกับแบบชัดเจนเลยว่า คุณคือที่พึ่งนะครับมีปัญหาอะไรอ่ะแต่ปัญหาคือ คุณจะไปด่ามันก่อนนี่แหละอันนี้ต้องระวังนะคุณต้อง action แก้ปัญหาก่อนนะครับไอ้ด่าไว้ที่หลังจำไว้นะครับมีวิกฤตเนี่ย ลูกน้องบอกปุ๊บแก้นะครับเอา power เราไปช่วยด้วยแก้เสร็จเดี๋ยวค่อยว่านะครับไปช่วยให้มันแก้ได้ บารมีมันจะเกิดแล้วมันมีเรื่องอะไรมันก็จะกล้าบอกเรานะครับ จำไว้ว่าการไปขู่แต่แรกว่าห้ามทำพลาดห้ามทำผิดอะไรเงี้ย มันคือการทำให้คนเนี่ยปกปิดหรือโกหกได้ นะครับสอนให้คนพูดความจริงดีกว่ามีปัญหาพูดมาตรงๆจะได้รีบแก้นะเรื่องนี้ค่อนข้างซีเรียสนะครับจะต่างกับคนที่แบบขู่ลูกน้องด้วยความกลัวคนพวกนี้ก็จะแบบ คือทำให้ลูกน้องโกหกเนี่ยแหละทำให้ลูกน้องไม่กล้าบอก ต่อมาเรื่องที่สามนะครับก็คือดูการถามเรื่องความคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับถ้าคุณบริหารลูกน้องด้วยความกลัวเนี่ยมันจะได้ครับพี่ดีครับนายใช่ครับผมอย่างเดียวเลยนะครับจะไม่มีใครเลยครับกล้าเสนอไอเดียใหม่ๆจะไม่มีใครแบบ ออกความเห็นหรือว่าคิดต่างอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวโดนคุณด่าครับคุณดุไงคุณแบบชอบไปพูดอะไรบางทีอะวิธีที่ดีคือคุณเนี่ยจะต้องกล้าให้ลูกน้องเขาแย้งในสิ่งที่เขามีข้อมูลนะครับหรือถ้าเขามีทางออกที่ดีเขามีข้อเสนอที่ดีเนี่ยก็ต้องรับฟังนะครับคุณต้องเอาเรื่องความสำเร็จหรือว่าเรื่องประสิทธิภาพเป็นที่ตั้งไม่ใช่เอาอีโก้ตัวเองโอ้โหลูกน้องคนนี้แม่งมึงพูดเก่งกว่ากูอีก มันต้องให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับจำไว้นะครับว่าเรื่องนี้สำคัญคือถ้าคุณสร้างวัฒนธรรมองค์กรด้วยความกลัวเนี่ยมันจะไม่มีใครกล้าขัดใจคุณครับปัญหาก็คือว่า คุณจะไม่มีทางเห็นเลยครับว่าจริงๆแล้วคุณกำลังตัดสินใจพลาดอย่างเงี้ยรู้ตัวก็ทีเมื่อสายไปแล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยต้องระวังเขาเรียกการโดนจองกฐินนะจองกฐินก็คือมันมีบางคนน่ะสมมติว่าคุณไปสร้างความกลัวในทีมมากเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่เอาคุณนะครับมันก็จะแบบ เผลอๆเนี่ยมันลาออกด้วยแล้ววันดีคืนดีมันไปได้ดีที่ไหนเนี่ย มันก็จะไม่เอาคุณเป็นคู่ค้านะครับหรือต่อให้รู้จักก็คือ มันไม่อยากจะญาติดีกับคุณนะซึ่งมันก็คือว่าคุณไปสร้างศัตรูเพิ่มแล้วนะครับอันนี้บอกเลยว่าโลกแห่งการทำงานเนี่ย ไปสร้างความเกลียดชังความแค้นถ้าคุณเป็นนายคนนะ ไอ้นั่นออกไปเนี่ยวันหนึ่งมันมาเหยียบคุณได้นะครับซึ่งมันมีมาแล้วนะครับมีเยอะด้วยพลังแห่งความแค้นเนี่ยกลายเป็นแรงขับดันที่ดีมากๆนะครับอันนี้ก็ฝากด้วยนะว่าเราเนี่ยเช็คยังไงว่าลูกค้าอ่าลูกน้องเราเนี่ยเคารพเราจริงๆหรือว่ามันเพราะกลัวเราเนาะ อย่างแรกก็คือเวลามันไม่เห็นเราอยู่ที่ทำงานเนี่ยแหละถ้ามันมีวินัยทำงานอะไรปกติอ่ะอันนี้คือด้วยบารมีนะครับ แล้วก็ตอนวิกฤตนะครับที่เด็กจะกล้าบอกให้เราช่วยแก้ปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นความกลัวมันจะไม่กล้าเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายคือการให้ feedback การกล้าโต้แย้งการให้คำแนะนำนะครับการนำเสนอพวกข้อเสนออะไรต่างๆถ้ามันกล้าก็จะดีมากๆนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้นำทุกคนนะเพราะว่าเรื่องบารมีเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ตัวว่าเราควบคุมบารมีตรงนี้ได้ดีแน่ไหนนะครับขอบคุณที่ติดตามคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลล์ล้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ